สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องไอ้ปรุงนะฮะ คลิปนี้นะครับผมจะมาชวนทำขนมที่กินเพลินมากๆเลยนะฮะ นั่นก็คือคาราเมลคอร์นเฟลกนั่นเองนะครับ สูตรนี้นะครับหอมกรอบอร่อยมากๆเลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะอบถั่วอัลมอนด์สไลด์และก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์กันก่อนเลยฮะ เทเม็ดมะม่วงแล้วก็อัลมอนด์ลงในถาดอบกระจายให้ทั่วถาดเลยฮะ ใส่กันคนละถาดนะครับ เพราะทั้งสองอย่างเนี่ยใช้เวลาอบไม่เท่ากันฮะ นำทั้งสองอย่างเข้าอบโดยใช้ไฟ 140 องศาใช้ไฟบนล่างนะฮะ โดยเราจะใช้เวลาอบประมาณ 15 นาทีนะครับ ถั่วอัลมอนด์สไลด์จะใช้เวลาอบประมาณ 12-13 นาทีนะครับ ส่วนเม็ดมะม่วงนะฮะจะใช้เวลาอบประมาณ 15-17 นาทีครับ หรือให้ดูที่สีก็ได้ครับ ให้ออกสีเหลืองนวลอ่อนๆฮะ ในทุกๆ 5 นาทีนะครับ ให้นำเม็ดมะม่วงแล้วก็อัลมอนด์สไลด์ออกมาคนกลับ เพื่อให้สุกแล้วก็ขึ้นสีเท่าๆกันนะฮะ ตัวถั่วอัลมอนด์สไลด์จะสุกแล้วก็ขึ้นสีก่อนนะฮะ ให้นำออกมาก่อนเลยครับ อบเม็ดมะม่วงต่อจนครบเวลาและขึ้นสี แล้วก็ค่อยออกนะฮะ เมื่อนำถั่วแล้วก็เม็ดมะม่วงออกมาจากเตาอบแล้วนะครับ ก็พักไว้บนถาดให้เย็นสนิทเลยฮะ ส่วนผสมที่เราจะใช้ในสูตรนี้นะครับ ก็จะมีคอนเฟลก อัลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็ลูกเกดครับ ผสมทุกอย่างรวมกันลงในอ่างผสมใบใหญ่หน่อยนะฮะ เพราะตอนที่เราคลุกกับคาราเมลเนี่ยจะได้คลุกได้ง่ายๆนะครับ เมื่อคลุกส่วนผสมทุกอย่างจนเข้ากันดีแล้วก็ทั่วกันดีแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปทำตัวซอสคาราเมลกันต่อครับ ส่วนผสมในการทำคาราเมลนะครับ ก็จะมีน้ำตาลทราย นมข้นหวาน เนยสดรสเค็ม นมสดจืด เบกกิ้งโซดา แล้วก็กลิ่นวานิลาบัตเตอร์ครับ ผสมนมข้นหวาน นมสดรสจืด กลิ่นวานิลาบัตเตอร์ รวมกันแล้วก็คนให้เข้ากัน พักไว้ก่อนเลยฮะ เคี่ยวน้ำตาลทรายโดยใช้ไฟอ่อนนะครับ โดยเราจะเขย่าหม้อแทนการคนนะฮะ เพื่อไม่ให้ตัวน้ำตาลทรายเนี่ยเป็นเกล็ดติดตรงขอบหม้อนะครับ เขย่าหม้อไปเรื่อยๆจนน้ำตาลทรายละลายเลยครับ เมื่อน้ำตาลทรายเริ่มละลาย การเขย่าหม้ออาจจะไม่ได้ช่วยแล้วนะฮะ ให้ใช้วิธีการกลิ้งหม้อแบบนี้นะครับ เพื่อให้น้ำตาลทรายละลายไหลได้ทั่วถึงกันฮะ พอน้ำตาลทรายละลายจนหมดแล้วนะครับ ก็เคี่ยวต่อให้สีเข้มขึ้นนะฮะ โดยให้ออกสีประมาณเป็นสีของน้ำผึ้งนะครับ จากนั้นใส่เนยเค็ม แล้วก็คนให้เนยละลายจนหมดเลยฮะ มาถึงขั้นตอนนี้เราก็ยังใช้ไฟอ่อนอยู่นะครับ เมื่อเนยละลายจนหมดแล้วก็ใส่ส่วนผสมของนมที่เราผสมไว้เลยฮะ คนจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเลยนะครับ จากนั้นรอให้เดือดสักพักจนน้ำที่อยู่ในซอสเนี่ยระเหยออกหมดฮะ ให้สังเกตตัวฟองที่เดือดดูครับ ฟองจะละเอียดขึ้น และจะเดือดแบบหนืดๆ แล้วก็สีก็จะเข้มขึ้นนิดนึงฮะ จากนั้นก็ปิดไฟเลยนะฮะ แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาครับ เมื่อใส่เบกกิ้งโซดาฟองก็จะฟูขึ้นแบบนี้ฮะ เป็นเรื่องปกตินะครับ ตัวเบกกิ้งโซดาจะช่วยเพิ่มฟองอากาศในตัวซอสนะฮะ ทำให้เมื่อคาราเมลเย็นตัวเนี่ยจะกรอบร่วนไม่แข็งครับ จากนั้นก็นำตัวคาราเมลที่ยังร้อนๆอยู่เนี่ยไปผสมกับคอนเฟกเลยครับ ค่อยๆเทคาราเมลผสมกับคอนเฟกทีละน้อยนะฮะ จะผสมได้ง่ายและก็ทั่วถึงกันครับ ตัวคาราเมลสูตรนี้นะครับ เวลาคลุกผสมกับตัวคอนเฟกเนี่ยจะไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะฮะ ทำให้ผสมกันง่าย และตัวคอนเฟกไม่แตกด้วยครับ เมื่อผสมจนเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็นำตัวคาราเมลคอร์นเฟลกเนี่ยเทลงถาดอบกระจายให้ทั่วถาดเลยฮะ นำเข้าเตาอบโดยใช้ไฟ 130 องศาไฟบนล่างนะฮะ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีครับ การอบในขั้นตอนนี้เป็นการอบเพื่อไล่ความชื้นนะฮะ ตัวคาราเมลคอร์นเฟลกของเราเนี่ยจะได้กรอบนานมากยิ่งขึ้นครับ เมื่ออบจนครบเวลาแล้วนะครับ ก็นำออกมาพักให้อุ่นนิดหน่อยนะฮะ จากนั้นก็ค่อยๆใช้ไม้พายแสะคอนเฟกออกจากก้นถาดนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวคาราเมลเนี่ยแห้งติดก้นถาดฮะ แล้วก็เกลี่ยกระจายให้ทั่วถาดอีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นก็พักไว้ให้เย็นเลยฮะ เมื่อตัวคาราเมลคอร์นเฟกเย็นสนิทแล้วก็เก็บใส่กล่องหรือในแพ็กเกจได้เลยครับ คาราเมลคอร์นเฟกสูตรนี้นะครับ กรอบหอมอร่อย กินเพลินมากๆเลยฮะ ถ้าเอาไปทำขายเนี่ยขายดีแน่นอนครับ ลองไปทำกันดูนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอให้สนุกกับการทำขนมนะฮะ